สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ตาชวนมาทำเป็นลูกชิ้นเนื้อค่ะ ครั้งก่อนนี้ทำเป็นลูกชิ้นไก่แล้วก็ลูกชิ้นหมูไปแล้วนะคะ เที่ยวนี้ทำลูกชิ้นเนื้อค่ะ รับรองความอร่อยเช่นเดิมค่ะ แต่ว่าลูกชิ้นเนื้อที่ตาทำวันนี้อร่อยกว่าลูกชิ้นหมูค่ะ เพราะว่าสูตรนี้จะใส่น้ำปลานะคะ ลองใส่น้ำปลาผสมกับซีอิ๊วขาว อร่อยกว่าแน่นอนเลยค่ะ แต่ว่าลูกชิ้นหมูอร่อยแล้ว อันนี้อร่อยกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันนะคะ Hi everyone, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I make the Thai beef meatball. Thai beef meatball is super delicious. It looks like this. Easy to make. We eat with the noodle or noodle soup, or you can grill them and eat with a spicy dip. If you're interested how to make the Thai beef meatball look like this, I'm going to show you how to make it. Let's get started. มาดูส่วนผสมที่จะทำลูกชิ้นเนื้อเด้งกันนะคะ ลูกชิ้นเราจะได้แน่นๆเด้งๆนะคะ เราก็ใช้เนื้อที่ไม่ติดมันนะคะเราใช้ 1 กิโลนะคะ มีผงแอคคอร์ด ผงแอคคอร์ดก็คือสารฟอสเฟตที่ทำให้อนุมูลของเนื้อสัตว์นะคะ เขาเกาะตัวกันได้ดีไม่เป็นอันตรายนะคะ มีน้ำเปล่าค่ะ แป้งข้าวโพด อันนี้คือผงแอคคอร์ดนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ มี baking powder ค่ะ ผงฟูนะคะ น้ำมันพืช น้ำปลา พริกไทย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย เกลือค่ะ The ingredient to make beef meatball gonna be beef without I use the lean beef, so no fat. Accord powder you can buy on online. Water, cornstarch, this is accord powder, baking powder, vegetable oil, fish sauce, white pepper, soy sauce, sugar, salt. That's all ingredient to make beef meatball. Let's get started. ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาบดเนื้อกันก่อนนะคะ เพราะตาไม่ชอบซื้อเนื้อเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะมีมันหรือว่าเป็นเนื้อส่วนไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อที่หั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาบดกันค่ะ I'm going to ground beef.
เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสกันเลยนะคะ ก็จะมีน้ำนะคะ อันนี้รู้สึกจะครึ่งถ้วยนะคะ มีน้ำปลา ใส่ไปเลย ซีอิ๊วขาวค่ะ soy sauce vegetable oil น้ำมันพืช sugar น้ำตาลทราย เกลือ salt ผง accord accord powder ผงฟูค่ะ baking powder คนซะหน่อยแล้วก็จะมี cornstarch แป้งข้าวโพดนะคะ white pepper พริกไทยค่ะ คนให้เข้ากันเดี๋ยวเราไปนวดเนื้อกันนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนี้กันค่ะ After mix well, I'm going to add in my meatball. เรามาเริ่มผสมกันเลยนะคะ อันนี้คือเนื้อบดที่ตาบดเอาไว้นะคะ ตาเอาไปแช่ในช่องแข็งนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆ จนเนื้อเขาเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ This is the ground beef I put in the fridge about an hour. Now I'm gonna start to mix with the seasoning I make. ใครจะใช้นวดมือก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เครื่องปั่น ก็เหนียวประมาณนึงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่พอเดี๋ยวจะไปแช่ช่องแข็งนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาปั่นใหม่ ก็นี่ เหนียวละเอียดดีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตาจะเอาไปปั่นอีกนะคะ เพราะว่าอยากให้เนื้อเขาเนียนๆค่ะ เดี๋ยวไปเข้าเครื่องปั่นกัน แต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวตาจะไปแช่ช่องน้ำแข็งอีกสัก 15 นาทีนะคะ ใครไม่แช่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องการให้เนื้อที่เราจะทำลูกชิ้นนะให้เขาเย็นจัดจริงๆค่ะ ในทุกขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวตาจะไปใส่ตู้แช่ก่อนนะคะ After this I'm going to freeze again another 15 minutes เพื่อให้ลูกชิ้นเรายิ่งเนียนนะคะ และเนื้อแน่น เดี๋ยวตาจะปั่นอีกรอบหนึ่งด้วยเครื่องปั่นนะคะ I'm gonna use food processor to mix my meat again.
Make sure very very good for make the meatball. หลังจากปั่นนะคะ ได้เนียนประมาณนี้น่าจะเป็นที่พอใจแล้วเดี๋ยวเราไปใส่ช่องฟรีซนะคะ ช่องแช่แข็งอีกสัก 45-1 ชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยมาปั้นเนื้อลูกชิ้นวัวของเราจะได้อร่อยๆนะคะ จะได้แน่นๆเด้งๆเลยค่ะ This is after I blend. It's a very very smooth. The next I'm gonna put in the fridge another 1 hour or 45 minutes. After that I'm going to make the meatball. เดี๋ยวเรามาปั้นลูกชิ้นกันนะคะ I'm gonna start to do my meatball. So the first I have the water, hot water, not the boil, just the hot. And this one I freeze my meat. อันนี้เป็นเนื้อที่เราปั่นเอาไว้แช่แข็งนะคะ หลังจาก 1 ชั่วโมง ก็เย็นจัดเลยนะคะ เตรียมน้ำเปล่าใส่แก้ว แล้วก็มีช้อนนะคะ เอาไว้ปาดลูกชิ้น หลังจากนั้นเราก็จะมีน้ำแข็งใส่น้ำนะคะ น้ำเย็นจัดเพื่อที่จะน็อกลูกชิ้นของเรานะคะ จากความร้อน เดี๋ยวเรามาปั้นกันก่อนเลย ตาใช้ถุงมือนะคะ ใครสะดวกใช้มือก็ได้ค่ะ รู้สึกว่ามันเละเทะแต่ก็เลยจะใช้ถุงมือ ใช้ถุงมือ ก็จะสะดวกดี ก็ตักส่วนผสมมาใส่มือ So I finished make the meatball. ตาปั้นเสร็จแล้วนะคะ ตาก็จะปล่อยให้เขาอยู่ในน้ำร้อนแบบนี้ 15 นาทีนะคะ เพื่อให้ข้างในลูกชิ้นเขาสุกนะคะ So I'm gonna leave it cook about 15 minutes. My beef meatball is well done. After I cooking in the hot water about 15 minutes, I'm gonna remove to the ice cold water. ลูกชิ้นหลังจากที่ตาให้เขาอยู่ในน้ำร้อนนะคะ เพื่อให้ลูกชิ้นเราสุกๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะตักขึ้นใส่ในน้ำเย็นจัดนะคะแล้วแช่น้ำแข็งเอาไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ใส่น้ำเย็นเลย นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลูกชิ้นเนื้อเด้งๆอร่อยเลย ใส่ลงไปเลยในน้ำเย็น เพื่อให้เขาน็อกน้ำเย็น แช่ในน้ำเย็นจัดแบบนี้นะคะสัก 3-5 นาทีนะคะ เพื่อให้เขา finish. After I'm gonna remove and leave in the ice cold water about 3 to 5 minutes. เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกชิ้นเนื้อวัวของเราอร่อยมากมาย รู้สึกว่าสูตรนี้ตาทำอร่อยกว่าลูกชิ้นหมูครั้งที่แล้วนะคะ เพราะว่าลูกชิ้นเนื้อที่ทำครั้งนี้หอมน้ำปลา เพราะว่าครั้งที่แล้วทำลูกชิ้นหมูไม่ได้ใส่น้ำปลา เดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างใน เนี่ยเด้งๆนิ่มๆเลย เนื้อแน่นมากเลยนะคะ ลูกชิ้น นี่ เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อย อร่อยกว่าลูกชิ้นหมูที่ตาทำอีก <laughs> หอมน้ำปลา แต่ว่าสูตรนี้อร่อยกว่าลูกชิ้นหมู ไม่รู้สิ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอที่ตาทำกันนะคะ ถ้าชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามตาด้วยนะคะ ตาจะทำวิดีโอมาเรื่อยๆนะคะ เป็นอาหารอร่อยๆค่ะ ทำกันง่ายๆที่บ้านเลย ถ้ายังไงฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ My homemade beef meatball is finished. It look like this. Super yummy and chewy. Look at this. Very yummy. You know what? In Thailand, some people put in the noodle soup, put in the soup they call เกาเหลา or you can grill and make with the Thai spicy dip. I'm gonna show you how to make the Thai spicy dip. It's super delicious with the grilled pork meatball or beef meatball or chicken meatball. I hope you guys like this video. Try my video and please subscribe my channel. And come back to see me. I have the Thai new recipe come out every week. Thank you for watching. See you next time. Bye bye.